อ่า where is it มา
อืมหนูขอตรงขอตรง nut แล้วก็ peanut อะไรใหม่ได้ไหม
อ๋อเหรอ nut กับ peanut ไม่มีอะไรมาก อ่า nut ก็คืออะไร ถั่วเปลือกแข็ง bean เป็นถั่วเปลือกอ่อน อ่า อะไรบ้างอ่า long bean อย่างเงี้ย เรานึกถึง long bean ก็คือถั่วฝักยาวใช่ไหมมันเป็นไง มันก็มีอ่อน มันมีความอ่อน แล้วก็มีแบบนุ่มๆ ใช่ไหมแต่แบบ nut มันคือถั่วลิสงอะไรพวกเนี้ย เปลือกมันจะแข็งแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากนะ ส่วน peanut มันกึ่งกึ่ง <laughs> สองอย่าง peanut มันเป็นถั่วถั่วลันเตาเนาะใช่ไหมเป็นลักษณะอย่างนั้นนะฮะแค่นี้เอง แล้วก็มีเรื่องของ allergic allergic ก็คือแพ้ irritate ก็ระคายเคืองนะ irritate ระคายเคือง allergic to something เนาะโอเคสำหรับข้อหนึ่งอ่า keyword คือคำว่า withdraw นะ withdraw แปลว่าถอนรายวิชา คือระดับมัธยมเนี่ย มันจะมันจะไม่มีระบบถอนเนาะใช่ไหมเออคือยังไงก็ต้องเรียนอ่ะเขาบังคับให้เรียนฉันก็ต้องเรียน แต่มหาลัยอ่ะมันจะมีความพิเศษขึ้นมานิดนึงก็คือ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้ว คุณสามารถที่จะ drop มันได้นะ keyword ของคำว่า withdraw ก็คือสามารถ drop แต่จริงๆแล้วมันต่างกันนะ ถ้า drop เนี่ยคือลดรายวิชาโดยที่อยู่ในช่วงของการลดรายวิชาแล้วเราแล้วในเกรดน่ะก็คือก็จะไม่ขึ้นรายวิชานี้เลย แต่ถ้า withdraw เนี่ยมันจะขึ้นรายวิชาแต่มันจะขึ้นเป็นเกรดจะเป็น W ซึ่งก็จะไม่มีผลต่อการคิดเกรดโดยรวมนะ ไม่มีผลนะฮะแค่เราต้องถ้าเป็นวิชาบังคับเราก็ต้องไปลงใหม่ แต่ถ้าไม่เป็นวิชาบังคับก็คือก็สามารถที่จะลดไปเลย โดยที่ไม่ต้องเรียนอีกแล้วก็ได้นะเพราะรู้สึกว่าเรียนไม่โอเคนะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะส่วนคำว่า take กับคำว่า attend take ก็คือเข้าเรียนเนาะอ่าก็คือใช้เออก็คือลงทะเบียนวิชานี้แสดงว่าเรา register ส่วน attend ก็คือเข้าเรียน ส่วน complete แปลว่าอะไรทำวิชานี้ให้สมบูรณ์ ซึ่งก็ไม่ใช่นะฮะอ่ะทีนี้ต่อมา เราจะโทรหาแพทริเซียอีกไหมอ่าในเมื่อส่งข้อความไปตั้งห้าข้อความแล้ว ก็คือรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะรบจะรู้สึกรำคาญไปมากกว่านี้แล้ว bothered ก็คือทำรบกวนจนทำให้รำคาญใช่ไหม I can't be bothered ฉันไม่สามารถที่จะถูกรบรบกวนได้มากกว่านี้แล้วนะก็เลยใช้ข้อห้านะต่อมา อันนี้ dialogue three อันนี้ can you come round for meal tonight นะ come round ก็คือแวะมานะแวะมากินอาหารเย็น วันนี้ได้ไหม Thanks very much อ่าแล้วก็ I haven't met you for a long time อ่ามันไม่เจอกันมานานแล้วใช่ไหมดังนั้นน่าจะไปไหมไม่เจอนานเนี่ย น่าจะไปเนาะใช่ไหม
อืมใช่
อ่าถ้าใช้ว่าอ่า I doubt it ฉันสงสัยว่าจะไม่อ่าอันนี้คือน่าจะไม่ไป ส่วน I love to ก็ฉันอยากไปนะอ่าหรือ I wish I were ถ้าใช้ I were เนี่ยแสดงว่าไม่สามารถไปได้ ถูกไหมฉัน I wish I were เพราะมันตรงข้ามกับความจริงในปัจจุบัน ถูกไหมจำเรื่องของ if clause ได้เนาะ If you leave me, I will cry. If you left me, I would die. If you had left me only, I would have cried and died. ถ้าเธอจากไปฉันจะร้องไห้ ถ้าเธอจากไปฉันจะตาย ถ้าเธอจากไปแล้วจริงๆ ฉันคงร้องไห้และตายแน่ <laughs> ไอ้กรณีที่สองคือตรงข้ามกับความจริงในปัจจุบันนะ คือมันไม่เกิดขึ้น มันเป็นการสมมุตินะ I wish I were เนี่ยแสดงว่าไปไม่ได้นะ ทีนี้ that looks good มันดูดีนะ ตกลงไปหรือไม่ไปก็ต้องบอกให้ชัดเนาะ I'm really apologetic apologetic ก็คือ apologize apologize ก็คือขอโทษ แสดงว่าไปได้ไหมไม่ได้นะ ก็เลยตอบข้อไหน
ตอบข้อสอง
ตอบ อืม ตอบข้อสองใช่ไหมอ่า โอเค
ข้อห้าคืออะไรนะคะ
ข้อห้าคือฉันขอโทษ แสดงว่าไปไม่ได้ ถูกไหม
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
โอเค อ่ะ ต่อมา
แล้วแล้วข้อหนึ่งเหรอ
ข้อหนึ่งฉันสงสัยว่าฉันจะไม่ได้ไปแน่เลย เออ
อ๋อโอเค
ก็คือไม่เห็นด้วย I doubt it เออ I doubt it นะต่อมา dialogue four ข้อสี่ What did you think What did you think of your brother's new girlfriend นะ girlfriend หรือ girlfriend ก็ได้ ถ้าออกเสียง girlfriend แปลว่าเป็นเพื่อนเพื่อนผู้หญิง แต่ girlfriend แปลว่าแฟนใช่ไหมอ่า What did you think of your brother's new girlfriend นะ แฟนใหม่ของพี่ชายเธอเป็นไงเหรอ เธอคิดยังไงนะ เธอคิดยังไง I got I got on get on with ก็คือเข้ากันได้ดี get on with เข้ากันเข้ากันดีไม่รักทำไมให้เสียเวลานะแต่อันนี้มันมาจากชีตของอะไรอ่ะ ของ N concept ใช่ไหมตอนสมัยครูเรียนนี่ก็จะต้องแบบอะไรอ่ะ มันมีเพลง get แต่เพลง get เออเพลงของพี่แนนเนี่ย มันยากตรงที่จำทำนองไม่ได้ เออครูก็เลยแบบเวลา
เพราะหนูก็เคยเรียนเหมือนกัน
เออ get on with เข้ากันดีจะรักทำไมให้เสียเวลาอะไรแบบเนี้ย คือมันมันรู้สึกไหมว่าเหมือนกันกับครูไหมว่า ฉันจำทำนองไม่ได้ทำนองอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืม
แต่คือแล้วเพลงแล้วคำศัพท์มันไม่เข้าปากอะเวลาร้องอะอืมครูก็เลยเกิดคอนเซปต์ใหม่ว่า
ค่ะ
เวลาครูจะแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยครูจะเอาเพลงที่คุ้นอยู่แล้ว สังเกตไหมครูจะเปลี่ยนโดยที่ว่าไอ้ที่จำทั้งหลายแหละครูจะเอาเพลงที่ทำนองมันคุ้นอยู่แล้ว แล้วก็เอามาแต่งนะ แต่ก็จะไม่ไม่มีเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรประมาณเนี้ยอืม ก็จะเป็นเพลงช้างเพลงอะไรว่าไปนะ เออ เคยเรียนใช่ไหม
เคย
อืม แต่เพลงเขาก็ปรับใหม่ค่อนข้างเยอะละ แล้วก็ อ่า แล้วก็จริง ๆ แล้วอ่ะ คนที่แบบเหมือนสืบทอดก็คือเพื่อนครู เออ แล้วบางเพลงนางก็เอาเพลงของครูไปเว้ย
อืม
<laughs> อย่างเพลงแบบ อย่างเพลงอันเนี้ย Enjoy Avoid Admit เนี่ย นางเอาไปเลย อืม เพลงนี้ค่อนข้าง แต่นางเอาไปปรับนิดนึง เออ นางไม่บอกแล้วกันชื่ออะไร นางเป็นตุ๊ดคนหนึ่งที่ <laughs> จริงๆนางนางเรียนเยอรมัน อืม สนิทกันอยู่นะฮะ เอออยู่ N Concept นี่แหละฮะเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอเค อ่ะ ก็มาว่าไป อ่ะ ข้อสี่ What do you think of your brother's new girlfriend? เป็นไง แล้วเราเข้ากันได้ดีนะ get on with เข้ากันดี get along with ก็ได้ ตอนมหนึ่งเลยนะ เพลงสมัยตอนครูเรียนนะมันจะมี get along well you get to อ่าชื่อมันเพลงอะไรวะ เพลงวิชาอังกฤษคลาสแรกเลยครูมันก็จะเปิดเพลงแบบ get along well you get your partner move your desk and chair อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็จำมานะ
อืม
โอเค ข้อหนึ่ง she's fantastic เธอดีมากเลย She looks awful เธอดูแย่ She's lost weight คือเธอเอ่อเธอลดน้ำหนัก She's in her thirties เธอสามสิบละ She has beautiful red hair เธอมีผมแดงสวยงาม ก็อะไรน่าจะดีสุด ข้อหนึ่งไหมเธอเยี่ยมยอดไปเลยจ้า เราเข้ากันได้ดีมากเลย โอเค ดีไหมอ่าข้อสี่เนาะต่อไป
ค่ะ
อ่า มาดู ข้อห้า
อืม awful คืออะไรนะ
แย่ เธอรู้สึกว่า เธอ
อืม
เอ่อก็แย่นั่นแหละ awful คือแย่นะ แต่ awesome awesome เป็นเยี่ยมยอดใช่ไหมเออ แต่ awful คือแย่ ต่อมา dialogue five Kevin บอกว่า Hi Manny Manny ว่าไง I'm hi I'm great. I'm going to visit my uncle to in สงขลานะฉันจะไปเยี่ยมเพื่อเยี่ยมลุงฉันที่สงขลาเนี่ยนะ Ladies and gentlemen, attention please, train number two six three seven หัวลำโพง Express bound for หาดใหญ่ will leave at half past twenty-one อ่าเขาจะเรียกแบบ twenty-one thirty hours from platform three อ่า I'm sorry Kevin ฉันทำไม I'll see you later ฉันจะแล้วฉันเจอกันนะ There is an announcement about your train also. Bye. อ่ะข้อห้าก่อน เขาถามอะไรถึงบอกว่า ฉันดีมาก ฉันเยี่ยมยอดมากหืมถ้าเป็น how's it like
ข้อสี่
มันเป็นอย่างไร ถ้าเป็น how is like verb to be แล้วตามด้วย like จะเป็นว่ามีลักษณะอย่างไร ใช่ไหมข้อสอง how about you แล้วเธอล่ะเขายังไม่ได้ถามถามเลย ถ้าแบบนี้ต้องมีการถามก่อนใช่ไหมแล้วค่อยตอบ ถูกไหมส่วนข้อสาม how do you do how do you do ใช้คำการทักทายคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ ส่วนใหญ่ ใช่ไหมแล้วก็ค่อนข้างเป็นทางการเป็น business how do you do how do you do นะส่วนข้อสี่ how have you been แสดงว่าเขาไม่ได้เจอกันนานถูกไหมอืม แล้วก็บอกเธอเป็นไงบ้าง ส่วนสุดท้าย how long have you been here เธออยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้ว อยู่ที่อยู่ที่หัวลำโพงเนี่ยเหรอ ใช่ไหมไม่ได้เนาะก็เลยตอบข้อสี่ถูกต้องอ่าเธอเป็นไงบ้างไม่เจอกันนานอ่าสุดท้ายข้อหกก็เลยบอกว่าอะไร ข้อหกอ่าก็เนี่ยรถไฟฉันมาแล้วนะเขาประกาศอ่าก็ตอบข้อห้าเนาะ
ข้อห้า
keep your time keep your time ก็คือเหมือนรักษาเวลาของเธอนะ ได้ไหม keep your time นะ some someone is calling me มีคนกำลังโทรมา ใครกำลังโทรเข้าหาเข้ามาหาฉันเนี่ยนะ you can wait for me here เธอสามารถรอฉันที่นี่ได้นะ ฉันจะขึ้นรถไฟไปไปหาดใหญ่ก่อนนะ <laughs> ได้ไหม
อืม
ไม่ได้เนาะเออนะ My train is always delayed นะเอ่อรถไฟของฉันช้าตลอดเลย ไม่ใช่เขาประกาศอยู่ทนโทษเนี่ย หรือ my train is about to leave นะรถไฟฉันกำลังจะไปแล้วนะเออเลยตอบข้อห้าเห็นไหมมาห้าหกข้อนี้รู้สึกแบบมัน logical เนาะจากที่เราทำของห้าหกแล้วแบบ เรารู้สึกว่า เอ๊ะกูจะตอบอะไรอย่างเงี้ยนะพอห้าห้าเนี่ยครูครูจึงชอบมากว่า
มีหลักอ่ะ
มันตรง เออ มันมีหลักมันมีความตรงไปตรงมาแล้วก็สอบดีมากนะ คนจึงแบบ เพราะข้อสอบห้าห้าเนี่ย มันทำให้แบบหลายมหาลัยเนี่ยอยากมาใช้ข้อสอบชุดนี้มากขึ้น เออ นะเพราะออกดีนะฮะ ปรากฏว่าพอออกพอแบบหลายมหาลัยอยากใช้ พอมาใช้ก็ล้มเหลว <laughs> เลยต้องเป็นระบบ A level ที่คาดว่าน่าจะไม่ล้มเหลวเท่าไหร่นะ โอเค มา Dialogue six Travel agent บอกว่า Hello Worldwide Travel can I help you สวัสดีค่ะ Worldwide Travel ค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ Hello good morning I want to book a ticket to เชียงใหม่นะฉันอยากฉันอยากจองตั๋วไปเชียงใหม่ ว่าไงข้อเจ็ด next Monday อ่ะมันตอบว่า next Monday วันจันทร์หน้า ต้องถามว่าอะไร When will you start from here คุณจะเริ่มต้น
ข้อสามเหรอ
คุณจะเริ่มต้นจากที่นี่เมื่อไหร่ ไม่ใช่เนาะข้อหนึ่ง When will you buy your ticket จะซื้อเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> จะซื้อเมื่อไหร่ก็ไม่ได้ ถ้าข้อสาม When do you want to travel ต้องการจะเดินทางเมื่อไหร่ หรือ When will you collect the ticket คุณจะเก็บตั๋วเมื่อไหร่ collector เขาจะใช้คำว่า อ่า เวลา bus conductor เนี่ย bus conductor คำนี้คำแบบตั้งแต่ประถมนะ bus conductor คือปกติเราจะใช้ conduct ที่แบบ conductor แบบนี้อ่าควบคุมเนาะแต่ bus conductor เนี่ยเป็น bus ticket collector นะเป็นคนที่เก็บตั๋วนั่นเอง ticket ticket collector ซึ่งพอใช้คำว่า collect the ticket แปลว่าเมื่อไรคุณจะเก็บตั๋วฉันเนี่ยฮะเออฉันได้ตั๋วมาแล้วใช่ไหมเวลาขึ้นรถเมล์หรือว่า when do you want to come back อยากจะกลับมาเมื่อไหร่นะ <laughs> ก็อันนี้ก็ต้องตอบข้อสามเนาะใช่ไหมต้องการเดินทางเมื่อไหร่วันจันทร์หน้าค่ะ โอเค economy or business เป็นตั๋วประหยัดหรือว่าตั๋วธุรกิจจ๊ะอ่าแล้วแปดว่า please wait let me check แบบไหนดีหยุด
Economic peace.
อ่า มัน เพราะว่าอันอื่น อ่า เดี๋ยว economic หรือ economy ต่างกัน <laughs> economic จริง ๆ มันได้ it's my business มันไม่ใช่เนาะคำนี้ it's my business มันเป็นธุรกิจของฉัน ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว ส่วน economic please economy please ก็คือเป็นตั๋วประหยัดถูกต้อง mind your business สนใจแต่ธุรกิจของเธอเถอะ สนใจแต่ธุรกะธุระของเธอเถอะ แปลว่าอย่ายุ่ง อย่าเผือก โอเค mind your business อย่าเผือก <laughs> อยู่ดีๆอยู่ดีๆเขาถามว่า ตั๋วประหยัดหรือตั๋วธุรกิจคะ อย่าเผือกแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้เนาะโอเค I'm a business person อ่าฉันเป็นนักธุรกิจน่ะ ฉันก็ต้องใช้ตั๋วธุรกิจสิ ไม่ใช่ อ่า บางทีคุณอาจจะใช้ตั๋วประหยัดก็ได้ใช่ไหมอ่าหรือว่า here's my business card นี่ไง อ่านามบัตรของฉัน ไม่ใช่ ตอบข้อสองถูกต้อง เย่โอเค ดีมาก ต่อมา ข้อเก้าเขาว่าไง Please wait, let me check. Yes, tickets are available. ตั๋วว่างค่ะ แล้วจะไง Please do. How much is the round trip? อ่ากรุณาทำอ่ะได้โปรดเถิดนะว่าไง ถึงบอกว่า อ่า แล้วมันราคาเท่าไหร่สำหรับตั๋วไปกลับนะ round trip ก็คือตั๋วไปกลับ May have your ticket? ขอดูตั๋วได้ไหมอ้าว <laughs> เราจะเป็นคนจะเอ่อเราจะเป็นคนจองตั๋วเนาะเราจะไปขอดูตั๋วเขาได้ไหม ไม่ได้เนาะอืม ต่อมาข้อสอง Shall I buy your ticket? Shall I buy you a ticket? แปลว่าซื้อให้คุณ <laughs> โอเคไหม Buy you a ticket แปลว่าซื้อให้คุณ ฉันจะซื้อตั๋วเนี่ยให้คุณได้ไหม ไม่ได้เนาะอ่าต่อมา Shall I reserve your ticket? อ่าฉันควรจะจองตั๋วให้คุณเอ่อของคุณได้ไหมนะจองตั๋วคุณเลยได้ไหม ประมาณเนี้ยนะ Do you want to sell the ticket? อยากจะขายไหมตั๋วเนี่ย <laughs> อยากจะขายไหม Do you want to give me your ticket? ถ้าอยากจะให้ตั๋วของคุณปะล่ะ <laughs> โอเค ไม่ได้เนาะก็เลยตอบข้อไหนอ่ะอืม
สามเหรอ
อ่า น่าจะสามเนาะจะเป๊ะสุด โอเค Shall I reserve your ticket? เนี่ยฉันจองตั๋วเลยได้ป่ะ โอเค ได้จ้า อืม แล้วราคาตั๋วไปกลับเท่าไหร่นะ Just a minute รอสักครู่นะคะ That will be baht อ่า five thousand and six hundred โอ้ ตั๋วแพงจังเลยอะตั๋วเครื่องบินหรือเปล่า <laughs> เนาะ
อืม
เออ อาจจะเป็นเครื่องบินนะ เออ แต่แต่ก่อน แต่ปีห้าห้าเนี่ยมันมีความแพงระดับนี้ได้อยู่นะ ถ้าตั๋วเครื่องบิน แต่แบบ ยุคก่อนเนี่ย ที่ครูติวครูแบบเดินทางติวทั่วประเทศเนาะครูเดินทางโดยรถรถรถเมล์อ่ะรถไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะรถประจำทางนะแบบเวลาไปสงขลาเนี่ยโอ้ my god ครูต้องแบบขึ้นรถประมาณห้าโมงเย็นน่ะ เพื่อที่จะไปเช้าที่โน่นแล้วก็สอนเลยอ่ะ เออ
อืม
สู้ชีวิตมากสมัยก่อน แต่ว่าเออแข็งแรงไง แต่ก่อนไม่ค่อยเป็นอะไร
อืม
นะ ก็เลยโอเค อ่ะ อันนี้ข้อสิบว่าไงอ่าเขาบอกว่า อันเนี้ย thank you เนี่ยสำนวนมันมีสำนวนหมดเลยว่า I drop you here เดี๋ยวฉันจะทิ้งคุณไว้ที่นี่ หมายถึงว่า เดี๋ยวฉันจะอะไรอะ drop you ก็คือ
ส่ง
ปล่อยลงอ่ะอ่าปล่อยลงอ่ะใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะปล่อยลงตรงนี้นะ ได้ไหมส่งคุณอ่ะส่งคุณดีมาก เดี๋ยวฉันส่งคุณที่นี่ หรือว่า I will fly tomorrow ฉันจะบินวันพรุ่งนี้นะอ่าตั๋วเครื่องบินจริงด้วย ต่อไปคุณจะต้องยืนยันอีกครั้งนะ you should confirm it หรือว่าอ่า I drop you drop by in an hour ก็คือเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งจะแวะเข้าไปนะ drop by เนี่ยจะแวะเข้าไปนะแล้วก็ you should drop me a line drop me a line แปลว่าเขียนจดหมายถึงนะจ๊ะ โต้ตอบกันไปเป็น correspondence นะ correspondence ก็คือการเขียนจดหมายโต้ตอบ drop me a line เนี่ยแปลว่าส่งจดหมายโต้ตอบกัน เพราะฉะนั้นอันไหนตรงสุด อืมอันนี้ก็คุยโทรศัพท์ถูกปะ
อืม ค่ะ
เฮ้ยทำไมไม่เห็นมีอะไรตรงเลยอะ
อืมจริงๆตอบข้อหนึ่งไป
อืม ข้อหนึ่งเหรอ ผมจะส่งคุณที่นี่ไม่ได้เนาะไม่ได้
แบบ
อันนี้เขาเล่นกับคำว่า drop
ส่งข้อความหรือเปล่า
อ่า drop you here อ่า อันนี้ drop by and in and out เดี๋ยวเขาเขาสมัยก่อนเนาะมันจะต้องมีการเอาตั๋วไปให้ เนี่ย มันผ่านมาแล้วตั้งปีนี้ปีอะไร
หกเจ็ด
อันนี้ห้าห้า <laughs> อันนี้หก
สิบสองปี
สิบสองสิบสามปีแล้วอะนะ มันโบราณพอสมควรเขาจะต้องเขาจะต้องมีตัว ticket นะ คืออันนี้มาพอมันสั่งทางโทรศัพท์ มันก็จะนิดหนึ่งโอเค อ่ะ ประมาณเนี้ย คือจะต้องเอาตั๋วจริงไปให้นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวครู อันนี้แป๊บหนึ่งเนื่องจากว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่งเนาะสักห้านาทีครูเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะ โอเค ต่อ